สวัสดีครับชัดเจนเมล็ดพันธุ์ข้าวครับผม วันนี้พาทุกท่านมานะครับใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ สืบเนื่องมาจากข้าวกข6ต้นเตี้ยน่าน59ของผมเนาะนะครับทำการให้ปุ๋ยไปแล้ว1รอบนะครับในช่วงที่ปักดำใหม่ๆนะครับโดยใช้ ปุ๋ยของ ยี่ห้อทิพย์นะครับ สูตรนะครับ30 11 5นะครับ เป็นสูตรเริ่มต้นนะครับในการที่จะปลูกข้าวให้ไปช่วงแรกนะครับข้าวก็แตกกอดีนะครับเขียวดีนะครับ ตอบสนองต่อปุ๋ยดีนะครับหลายท่านก็ inbox เข้ามาถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรใช้ปุ๋ยสูตรไหนนะครับก็ตรงนี้เลยฮะปุ๋ยทิพย์นะครับสูตร30 11 5นะครับราคากระสอบละ800กว่าบาทนะครับ800นิดๆนะครับ800นิดๆก็ เขาจะผสมนะครับธาตุรองอยู่2ตัวนั่นก็คือเนี่ยฮะแมกนีเซียม นะครับ 1% แล้วก็กำมะถันอีก 3% นะครับ ส่วนธาตุหลักก็ตามสูตรเลยครับ30 11 5นะครับ ผมก็หว่านไปไร่ละประมาณ10ถึง12กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ ก็ปรากฏว่าวัชพืชหญ้าขึ้นท่วมเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จ้างแรงงานมาถอนนะครับพอถอนเสร็จก็จะหว่านปุ๋ย นะครับให้กับส่วนที่มันเหลืองเนาะ หรือไม่สมบูรณ์นะครับเป็นการ หว่านปุ๋ยแต่งหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็ชุดสุดท้ายก็จะเป็นสูตรสีเขียวนะครับ เป็นสูตร21 4 21นะครับ อันนี้จะเป็นตัวรับรวงนะครับเป็นสูตรรับรวงอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณเดือนกันยา นะครับก็จะให้ปุ๋ย รับรวงอีกรอบหนึ่งก็ประมาณ10กิโลต่อไร่เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราไป หว่านนะครับในส่วนที่มันไม่สมบูรณ์เนาะนะครับในส่วนที่หญ้าเขาคุมแล้วข้าวเราออกเหลืองๆแล้วก็ไม่สมบูรณ์เราก็จะไปให้ปุ๋ยตัวนี้กันอีกรอบหนึ่งดูว่า มันจะเขียวขึ้นมาอะไรยังไงเราไปดูกันครับ ครับผมก่อนที่จะไปหว่านนะครับเราก็มาดูลักษณะของเมล็ดปุ๋ยนะครับเม็ดปุ๋ยที่อยู่ในกระสอบ นะครับหลังจากเราเปิดกระสอบนะครับสีน้ำตาลนี้เข้ามาแล้วก็จะเจอเม็ดปุ๋ยในลักษณะนี้นะครับ เม็ดสีแดงคือโพแทสเซียมครับสีขาวคือไนโตรเจนแล้วก็สีดำคือ ฟอสฟอรัสนะครับเป็นธาตุอาหารหลัก ส่วนธาตุอาหารรองนี่น่าจะเป็นเม็ดสีใสๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเม็ดธาตุอาหารรองก็จะมีแมกนีเซียมกับ กำมะถันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาพ่นแบบเคลือบไว้หรือว่าเขาให้มันเป็นเม็ดนะครับผมก็ไม่ทราบ แต่ว่าเป็นลักษณะของแม่ปุ๋ยนะครับไม่ได้เป็นปุ๋ยปั้นเม็ดนะครับ เป็นแม่ปุ๋ยมาผสมกันตามสัดส่วนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือหัวปุ๋ยนะครับแม่ปุ๋ยเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของเขามันก็เต็มเหนียวอยู่แล้วนะฮะก็คือต้องใช้ ตามปริมาณที่แนะนำนะครับ ก็คือประมาณ 4-5 ไร่ต่อกระสอบนะครับ ก็ตกไร่ละ 10 กิโลนิดๆนะครับ 10 กิโลนิดๆนะแล้วแต่พื้นที่ความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ ถ้าดินดีอยู่แล้วก็ใส่น้อยๆครับ ไม่ต้องไปใส่เยอะแต่ถ้าดินมีปัญหาขาดธาตุอาหารก็ต้อง เต็มที่หน่อยนะฮะอันนี้คือลักษณะของ นะครับ เม็ดปุ๋ยนะครับ ยี่ห้อทิพย์เนาะ นะครับ คือ ถ้าเป็นปั้นเม็ดนะครับ เครือข่ายเดียวกันก็คือของ ตามงกุฎนะครับ มงกุฎกับทิพย์ก็คือ เป็นบริษัทเดียวกันนะครับ ในการทำปุ๋ยแต่ว่าเป็นการตลาดคนละประเภทกันนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยมงกุฎก็จะเป็นปุ๋ยปั้นเม็ดนะครับ ที่ผสมเสร็จตามสูตรเนาะ มันจะไม่ได้มีหลากหลายสีแบบ ปุ๋ยทิพย์นะครับ แต่ว่าบริษัท แม่เดียวกันนะครับ บริษัทแม่เดียวกัน นะครับก็ใช้ปุ๋ยคุณภาพอยู่นะครับ เท่าที่ใช้ดูก็ ผมหว่านตัวนี้ไป1 เดือนนะครับ ข้าวก็ยังเขียวอยู่นะครับ แสดงว่าปุ๋ยเขาก็ คุณภาพใช้ได้นะครับ ผมก็เพิ่งลองใช้ปีนี้ปีแรกนะครับ ปีนี้ปีแรกแต่ว่าเป็นฤดูกาลนาปังก็ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วก็รู้สึกประทับใจ ก็เลยเอามาใช้ในนาปีต่อนะครับสำหรับปุ๋ยทิพย์ นะครับท่านก็ลองไปหาดูนะฮะแถวบ้านแถวร้านเกษตรแถวบ้านท่าน ไปลองใช้ดูครับ